เอาพี่น้องเสร็จแล้วบัดนี้เสร็จแล้วชุดที่ได้พี่น้องเอ้ย ครับไอ้ตัวนี้แข็งไปหน่อยครับไอ้งอไปหน่อยมันก็เลยตกยากมันก็เลยบ่ลั่น โอ้เสียดายเสียงใหญ่เด้พี่น้องบ่เข้า ตามมาเสียงใหญ่ ในหลังหมู่บ้านนะครับหลังกล้องนะครับ เพชรมงคลก็ พอทำให้ผิดหวังก็พี่น้อง หลังจากรักษาตัว หายแล้วครับพี่น้องหายเกือบดีแล้วล่ะ ภายนอกแต่ภายในผมไม่แน่ใจว่า สิปานใด เนาะ มียังดีปะ ผมมียังดี เข้ามาเอาพี่น้องคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไป
เชลยตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะครับพี่น้อง เอาแต้มสองเห็นได้ไหมพี่น้องอีก10 นาทีเข้าบ้านแล้วทันมาเนาะนี่เนาะ ไปเหตุงาน เสียงกลางไปไงครับเนี่ยขันอยู่ต้นหมกม่วงเนี่ยผมเลยลอยเอาขึ้น ปึ๊บเรียบร้อยครับผม บ่มีผัดกับเพชรมงคลครับ นกโต ตัวรัก เห็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมลงมาให้เบิ่งครับ โอ้ บ่ได้พี่น้องบ่ได้หาหมองวางบ่ได้ นกต่อตัวรักครับผมเพชรมงคล
โอ้หน้าตารอเสียงไง เสียงกลางไปไงได้ตัวนี้เรียก
นี่ครับ2แต้มครับเพชรมงคล ไปทำงานได้ครับพี่น้อง นกต่อตัวรัก อ่ะเดี๋ยวผมปลดไม้เบิ้งครับ
โอ้ยเนาะ แม่ม เขาดีเถอะล่ะ เขาดีครับ โอ้ตัวนี้งามพี่น้อง นก อ่ะ งาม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  นี่บัวเต็ม หน่อยๆ จะหางน้อยนี่เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หาง11หาง โอ้กำ ไงครับนกตัวนี้ตัวไง อ่ะพี่น้อง วันนี้กับวันพุธเนาะตอนนี้เกือบ7 โมงแล้วครับ2แต้มครับผม2แต้มครับเพชรมงคล นี่ก็สิไปเฮ็ดงานแล้วครับบัดนี้ สบายแล้วมื้อนี้ได้รุ่น2ไม้ ได้รุ่น2ไม้ เปิดมาเทศครับหลังจากรักษา รูทวารมาอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เลยพาเทศครับเพราะว่า เห็นเพิ่นคึกซะเหลือเกินอยู่ในบ้าน เลยพาออก จากคราวหนึ่งเอาพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคล้องกับไปงานกันครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม